แต่เอ๊ะ ลูกของแม่ยังไม่มีชื่อเรียกเลยนี่ แม่จะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีนะ
อ้าว สวนมัจฉากับลูกอยู่นี่เองเหรอ
จ้าท่านตา ลูกมีเรื่องให้ท่านตาช่วยอยู่พอดีเลยจ้า
จะให้ตาช่วยเรื่องอะไรล่ะ
ลูกของเงือกยังไม่มีชื่อเรียกเลยจ้ะท่านตา ท่านตาช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะจ๊ะ
อ๋อ เรื่องนี้เองเหรอ ตาก็จะมาหาพวกเจ้าในเรื่องนี้เหมือนกันนั่นแหละ เจ้าหนูคนนี้น่ะ พ่อเป็นมนุษย์ แม่เป็นเงือก นั้นตาจะตั้งชื่อให้ว่า สุดสาครดีไหมล่ะแม่เงือก
ดีจ้ะท่านตา เป็นชื่อที่ไพเราะมากเลยจ้ะ
แล้วชื่อเนี่ยนะ มันก็ยังไปคล้องจองกับชื่อสินสมุทรพี่ชายของเจ้าด้วยนะ
ลูกจ๋ามานี่สิ แม่จะเรียกลูกว่าสุดสาครนะจ๊ะ
จ้ะท่านแม่
สุดสาครเนี่ยหน้าตาหล่อเหลาเหมือนพระอภัยมณีจริงๆเลยนะ เกิดมาก็มีบุญเลย ภายภาคหน้าจะต้องได้เป็นกษัตริย์อย่างแน่นอนเลยล่ะ
จริงเหรอจ๊ะท่านตา
จริงสิ เอาแม่เงือก เจ้าก็ไปพักผ่อนได้แล้วล่ะ เจ้าอยู่บนบกนานๆไม่ได้นี่ เดี๋ยวข้าก็จะพาสุดสาครไปนอนเหมือนกันละนะ
จ้ะท่านตา เงือกฝากสุดสาครด้วยนะจ๊ะ สุดสาครไปอยู่กับท่านตานะจ๊ะ
ไม่เอาลูกอยากอยู่กับท่านแม่
ไม่ได้หรอกลูก ลูกเป็นมนุษย์ อยู่ในน้ำนานๆไม่ได้ ไปอยู่กับท่านตานะจ๊ะ
จ้ะท่านแม่
เอาสุดสาครตามตามานะ เดี๋ยวตาพาไปนอน
พระฤาษีเลี้ยงดูสุดสาครเป็นอย่างดี จนกระทั่งมีอายุได้สิบเดือน แต่กลับมีพละกำลังเหมือนเด็กอายุสิบปี
ฮ่าฮ่ามานี่นะข้าจับเจ้าได้แน่นอน ฮึบจับได้แล้ว โห ปลาตัวเบ้อเร่อเลย สนุกจังเลยฮ่าฮ่าฮ่า
เล่นน้ำทั้งวันไม่เหนื่อยเหรอจ๊ะ
มีอะไรจะท่านแม่
สุดสาครเอ้ยเลิกเล่นน้ำได้แล้วลูก มาเรียนหนังสือหนังหาบ้างสิลูกเอ้ย
กำลังสนุกอยู่เลยจ้ะท่านตา
เดี๋ยวเจ้าจะไม่ได้ความรู้นะสุดสาคร
จะเรียนไปทำไมจ๊ะท่านตา จะเอาไปสอบเข้ามหนึ่งหรือจ๊ะ
ถ้าเจ้าอยาก ถ้าเจ้าอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็เจ้าต้องเรียนหนังสือให้มากๆนะเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจจ้ะท่านตา ฮัลโหล
มาขึ้นมาเรียนหนังสือได้แล้ว ดูอย่างนักเรียนโรงเรียนทับทองสิเขาเรียนและก็เล่นและเกิดความสมดุลกันไม่ใช่เรียนอย่างเดียวและก็เล่นอย่างเดียวรู้ไหมจ๊ะสุดสาคร
เข้าใจแล้วจ้ะท่านแม่ สร้างความสมดุลทางวิชาการและกิจกรรมเพื่อนำนักเรียนสู่ความเป็นเลิศใช่ไหมจ๊ะท่านแม่ ลูกจำได้
จำได้แล้วก็ขึ้นมาเรียนหนังสือได้แล้วก็สุดสาคร
จ้ะท่านตา ยังไงยังไงหลานก็ต้องเรียนหนังสือใช่ไหมจ๊ะท่านตา
อืมใช่แล้วละไปนั่งตรงริมชายหาดนี่แหละ
เอาเลยจ้ะท่านตา
อ่านั่นวันนี้ตาจะมาสอนเลขให้ฟังนะ A บวก B เท่ากับ C ดังนั้น C ก็เท่ากับ A บวก B ดังนั้น A ก็เท่ากับ C ลบ B และดังนั้น B ก็เท่ากับ C ลบ A เข้าใจไหมสุสาคร
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยท่านตาทำไมเลขยากจังเลยอะจ๊ะท่านตา อืมงั้นหลานขอไปเรียนวิชาการต่อสู้และการปกครองดีกว่าจ้ะท่านตา
โอ้ยอย่างงี้สิมันถึงเป็นหลานตาน่ะเจ้ารู้ไหมพ่อเจ้าน่ะเป็นกษัตริย์นะ
จริงเหรอจ๊ะท่านแม่
จริงจ้ะ
เอาเจ้าก็ไปเล่นน้ำกันเถอะเดี๋ยวค่อยมาเรียนทีหลังก็ได้นะ
ชัยโยได้พักแล้วท่านตาใจดีจังเลยงั้นหลานไปเล่นก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิมาคิดจะพยุงตาเลยเลยไง
ฮึบอื้อหืออื้อหือ โอ้หนักจังเลย ท่านตาเคยได้ออกกำลังกายบ้างไหมจ๊ะทำไม หลังค่อมจังเลยอ่ะ
โอ้ยเรื่องออกกำลังกายนั่นแหละไม่ต้องคิดมากตาไม่ได้ออกมาเป็นพันๆปีแล้วล่ะ
งั้นท่านตามาออกกำลังกายกับหลานดีไหมจ๊ะ
ไม่ดีหรอกตาถือศีลอยู่
แต่หลานว่าดีนะจ๊ะท่านตามามาออกกำลังกายกัน
ก็ได้ อืม music โอ้สุดสาครสนุกจังเลยลูกเอ้ยตา ว่าตาจะออกจากฤาษีมาเต้นแล้วล่ะ
ไม่ได้จ้ะท่านตาเรายังแสดงละครไม่จบเลยนะจ๊ะท่านตา
ใครชวนตามาเต้นล่ะเนี่ย อ่ะก็มาเป็นฤาษีเหมือนเดิมก็ได้
จ้ะท่านตางั้นหลานไปเล่นน้ำก่อนนะจ๊ะ
เออไปเถอะแม่เงือก ไปกันเถอะ
เอ๊ะ นั่นตัวอะไรน่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ มีเกล็ดเหมือนปลาตัวดำมิดหมี มีหางเหมือนพญานาค ตัวเหมือนม้า แต่หัวมันมังกรหรือว่ามันคือม้าน้ำต้องจับให้ได้ซะแล้ว ฮึบ ฮึบ ตอนนี้ข้าจับเราได้แน่นอน ฮึบเฮ้ย ทำไมเจ้ามีพลังกำลังมากขนาดนี้ข้าสู้เจ้าไม่ไหวเลย ต้องไปถามท่านตาดูซะแล้วท่านตาท่านตา ท่านตา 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 ท่านตาจ๋าอยู่ไหนหลานหาไม่เจอเลย
เจ้าก็ออกมาก่อนสิ
ท่านตา ท่านตาท่านตา หลานเจอตัวอะไรก็ไม่รู้จ้ะท่านตา
แล้วมันมีลักษณะเป็นยังไงล่ะ
ตัวมันใหญ่ใหญ่ มีเกล็ดเหมือนปลา ตัวดำมิดหมี มีหางเหมือนพญานาค หัวเหมือนม้าเอ้ย หัวเหมือนมังกรแต่ตัวเหมือนม้า มันคือม้าน้ำหรือเปล่าจ๊ะท่านตา
โอ้ยม้าน้ำอะไรกันล่ะสุดสาคร นั่นนะมันคือม้านิลมังกร แล้วจู่ๆทำไมมันมาถึงปรากฏตัวเลยเนี่ย
อะไรเหรอจ๊ะท่านตา
เจ้าไม่ต้องรู้หรอกเดี๋ยวตาขอนั่งสมาธิก่อนนะ
ตายวายจี
ตายแล้วว่าสุดสาคร เจ้ารู้ไหมม้าตัวนั่นน่ะคือม้าคู่บารมีของเจ้านะ
จริงเหรอจ๊ะท่านตา
จริงสิ
แล้วทำไม มันไม่ยอมให้หลานจับล่ะจ๊ะท่านตา
มันคงจะลองดูเชิงเจ้าก่อนละมั้ง เอาละถ้าเจ้าอยากจับได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวตาจะสอนอาคมให้ก็แล้วกันนั่งก่อนสิ
จ้ะเดี๋ยวตาขอหยิบสายสิญจน์ก่อนนะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป สองชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้ว
เอามาท่าใหม่นะลูก
ว่าจะได้นะ
อ้าวท่องตามตานะ อันมนคาถา
อันมนคาถา
อาชาจงเชื่อง
อาชาจงเชื่อง
ด้วยสายสิญจน์วงนี้
ด้วยสายสิญจน์วงนี้
บังคับม้าพญาฤทธิ์
บังคับม้าพญาฤทธิ์
จงเชื่อฟังข้าคาถาเป็นผล
จงเชื่อฟังข้า คาถาเป็นผล
เอา ท่องพร้อมกันนะ
โอเคพร้อมกัน
อันมนคาถา อาชาจงเชื่อง
ด้วยสายสิญจน์วงนี้ บังคับม้าพญาฤทธิ์จงเชื่อฟังข้าคาถาเป็นผล
เอาล่ะสุดสาครทีนี้เจ้าก็จับม้านิลมังกรได้แบบชิวๆสบายๆแล้วล่ะ
จากท่านตา
อ่ะเดี๋ยวตาจะรอดูนะ
เจ้ามานิลมังกรเจ้าอยู่ไหนออกมาให้ข้าจับกันดีๆ อยู่ไหนเจ้ามานิลมังกร เจ้ามาแล้วใช่ไหม คราวนี้ข้าจับเจ้าได้แน่นอน โอ้ ครั้งนี้จับได้แน่นอน จับได้แล้ว โอ้ คราวนี้ข้าจับเจ้าอยู่มาแน่นอนโอ้ โอ้ พี่ โอเค นิ่งแล้วใช่ไหม โอเค คราวนี้ข้าจับเจ้าไปให้ท่านตาดูแล้ว ท่านตาท่านตา ท่านตาท่านตาหลานจับม้านิลมังกรได้แล้วจ้าท่านตา
โอ้ยเก่งจริงๆเลยล่ะตาเนี่ย
ท่านตาเชื่อไหม เชื่องอย่างกับลูกแมวเนี่ย อาคมของท่านตาเนี่ยใช้ได้ผลจริงๆนะจ๊ะ
บอกแล้วของดีมันก็ต้องขู่คนเก่งแล้วนะ เจ้าม้านิลมังกรเนี่ยมีลักษณะที่ดีจริงๆเลย
พระนักสิทธิพิษดูเป็นครูพักหัวเราคักครูพรางมันช่างคันเมื่อตัวเดียวเจียวกลายเป็นลายพันกำลังมันยากนักเหมือนยักษ์มารกินคนผู้ปูปลาหญ้าใบไม้ มันทำได้ หลายเล่ไอเดชานเขียวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปานถึงเอาควานฟันฟาดไม่ขาดรอน
ท่านตา ต่อไปนี้หลานก็ไม่ต้องขี่ปลาอีกต่อไปแล้วใช่ไหมจ๊ะท่านตา
ใช่แล้วล่ะก็เพราะม้าตัวเนี่ยมันคือม้าคู่บารมีของเจ้ายังไงล่ะ
นี่เจ้ามาที่มังกร เจ้ามาจากไหน มีพ่อแม่คือใคร อืม ดูรูปร่างลักษณะเจ้าแล้ว ตัวเป็นม้า หัวเป็นมังกร น่าจะเป็นลูกครึ่งเหมือนอย่างเรานะ แล้วอ่ะ ครึ่งมนุษย์กับเงือกถึงได้หล่ออย่างนี้อ่ะ
โอ้ยหลงตัวเองจริงๆเลยนะหลานฉันเนี่ย เอา เมื่อเจ้าได้ม้ามาเป็นพาหนะแล้วเจ้าก็ควรตามหาพ่อของเจ้าได้แล้วนะ
ท่านตา พ่อของหลานคือใครจ๊ะท่านตา
พ่อของเจ้าน่ะชื่อว่าพระอภัยมณีเป็นกษัตริย์แห่งเมืองรัตนา คราก่อนแม่เจ้าได้ช่วยเขาหนีมาจากนางผีเสื้อสมุทรแล้วก็มาอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนี่ยังไงล่ะแต่ต่อมา เขาก็ต้องหนีนางผีเสื้อสมุทรเลยต้องหนีไปกับเรือของนางสุวรรณมาลีแล้วล่ะ
โธ่ น่าสงสารท่านพ่อจัง ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง หลานเนี่ยจะไปช่วยท่านพ่อเอง
เอา นั้นตาจะบวชให้กันแล้วกันนะไป เอาเสื้อหนังเสือเอาไปใส่ซะ เอาล่ะระหว่างที่สุสาครไปแต่งตัวเนี่ยก็อย่าลืมเลือกเบอร์สี่กันด้วยนะครับ เสร็จหรือยังสุสาครเอ้ย เด็กๆคุยกันจังเลยน้อยเงียบให้ตาดูหน่อยสิ อืมช่วงนี้ก็ฝนตกนะ สนามหายท่วมหรือยังหายแล้ว